รอ รอเพียงวันเวลา ที่จะได้เจอกัน เธอเท่านั้
เธอเท่านั้น
นหนึ่งคนที่ต้องการ ใจมันทรมาน คิดถึงจนเกินบรรยาย ไม่มีเธอแล้ว ฉันไปต่อไปไม่ได้ จะเสียอะไรก็ได้ สุดท้ายแค่เพียงมีเธอ โอ้ รักเธอ อยากมีชีวิตเพื่อเธอ รู้ไหมว่าไม่มีใครใคร ที่ใจจะรักอีกแล้ว โลกทั้งโลกมันดูว่างเปล่า ถ้าฉันขาดเธอ ฉันอยู่วันนี้
เพื่อรัก เธอ
เคดี เมื่อกี้ที่เดินเข้ามาดีนะ แต่มือมันกลายเป็นอย่างนี้ไปเลย
ต้องตรงกลับมา
หนูเลยดึงลง เข้ามาดี อืม ใช่ เพลงเสร็จแล้วดูไหม
เพี้ยนซ้อมซ้อมร้อง
รอบเนี้ยรู้สึกว่ามีอารมณ์มากสุดเลยนะ
ต้องถามครูออยรู้ไหมว่าเพี้ยนครับ
ถ้า
คะ
ครูออยรู้บอกว่าเพี้ยนเมื่อกี้
ไม่รู้
นี่เป็นไง
ร้องเพลงไม่เป็น
ไม่นะว่า
คนอื่นไม่รู้ยกให้กรรมการ
ถ้าฉันขาด
อันไหนคืออันแรก อันไหนคืออันที่สองอะคะรู้ปะ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวดูจากตอนท้ายก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่มีเธอแล้ว ไม่มีเธอแล้วเอาเลย
ไม่มีเธอแล้ว ฉันไปต่อไปไม่ได้ จะเสียอะไรก็ได้
เสียอะไรก็ได้
จะเสียอะไรก็ได้สุดท้ายแค่เพียงมี
กำลังงง
ปกติไม่เพี้ยนตรงนี้นี่
เออ ถ้าฉันขาดเธอ เหมือนมันขึ้นไม่ถึงมั้งแล้วเลยหลบหลบเลยเพี้ยน
เออช่างมันเถอะอะดูก่อนเดี๋ยวนะอันไหนไม่รู้อะอันไหนคืออันที่สองก็ไม่รู้อะ แป๊บนึงเริ่มต้นใหม่ อันนี้อันที่สองถูกปะ
หนูไม่รู้ครูออยดูอยู่คนเดียว
หวังว่าใช่
อันนี้อันแรกเหรอแป๊บนึง โอเคอันนี้อันแรก ลบยังไงวะ
ไม่นะ
กดกลับทีนึงค่ะ
กดกลับหนึ่งที
นี่นี่
หนึ่งที
มันใช้ยากครูครับ
อันนี้ลบเลยใช่ปะ
ก็
โอเค สรุปลบสองอัน อ่ะ
ตีตาย
ดูไหมตีตายพี่น้ำค่ะขอโทษค่ะพอดีเป็นแดนเซอร์มาใหม่นะคะ
ไม่ ไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวจะหักเงินเดือน
มีนั่งนี่ไหม
นะครับ
มันมันจะมืดอะไรขนาดนี้
รอบนี้โอเค
จะมืดอะไรขนาดนี้เนี่ย อ้าวปรับแสงสว่างไม่ได้อีกเออ คุยยากเนาะ แหมตอนเราใช้ก็ไม่เคยบ่นหรอก
อืม อืม
ชอบหมากันไหมอ่ะ
ชอบแต่ชอบแมว
น่ารัก
เป็นพันธุ์อะไรคอกี
พันคอกี้ขาสั้นน่ะ
้ เพื่อนหนูก็บ้าคอกี้ไม่ได้เลี้ยงหรอก
เลี้ยงเหรอ ห้ามลบนะเมย์
ที่แบบโชว์รักแร้แล้วก็เอาผมมานี่ลูกมานี่ขยับมาข้างหน้าเยอะๆแล้วก็เขิน รีบขึ้นรีบลงรีบขึ้นรีบลง
อุ้ยสู้ๆต้องผ่านไปได้สินะ
ใช่
เป็นห่วงตอนรันทรูเนี่ยแหละไม่อยู่ด้วย
ไม่น่ามีแรง
อย่าจิตตกนะ คุณครูไม่อยู่
ปูนนะน่าจะคุมอยู่แต่เนี้ยไม่รู้ ปูนว่าถ้าได้หนุ่มบาว ร้องไปก่อนนะ ถ้าถ้ามันทำให้หายกังวลได้จะอันแสดงดีแกอย่างหนึงคือแสดงนี่ก่อน
แต่ละถ้าถ้าเป็นกรณีปูนถ้าโดนเพลงนี้ก่อนนะโอเคปะ
ชอบ
เออได้ถ้าชอบก็โอเค
คือไม่แต่ยังไงก็ได้อย่างหนุ่มบาวสาวปานเนี่ยร้องหลักไม่ได้เครียดอะไร แต่ว่า ร้องประสานนี่แบบ
เฮ้ยอย่าคิดว่าทำไม่ได้
หนูคิดว่ามันทำได้มาสามวันแล้วมันยังไม่ได้ตอนเนี้ย
อย่าคิดไปก่อน ก็เนี่ยแหละก็หนูอะคิดอะมันคิดว่าทำได้แหละแต่มันทำไม่ได้เนี่ยหนูพูดเองกับปากเพราะหนูรู้ตัวว่าตัวรู้ตัวว่าจะทำไม่ได้ต้องอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ เชื่อเปล่าว่ามันเหมือนแบบจริงๆว่าเหมือนเป็นลางพี่เตยถ้าสมมติจะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าครั้งไหนที่คิดว่า เต้นผิดแน่ๆเต้นผิดทุกครั้ง เต้นผิดครั้งนั้นน่ะ ที่เราคิดอะที่เราคิดดูถูกตัวเองอะมันจะนะเพราะว่าใจเรามันจะผูกกับตรงนั้นนะ moment นั้นอะสติมันจะอยู่ตรงนั้นสมมติเราเต้นเต้นเต้นไปถ้าเนี่ยเราคิดต้องผิดแน่ๆเลยมันจะผิดเฮ้ยแต่ว่าถ้าเราแบบทวนสมมติทวนทวนแล้วรู้ว่าเราผิดตรงนี้หรือว่าหนูแบบเสียงตรงนี้เราทวนทวนเรารู้แล้วว่าสิ่งที่ถูกเป็นยังไงใช่ไหม แล้วพอเวลาที่หนูแสดงอ่ะ
เข้าห้องน้ำ
มันจะมันจะมองข้ามไปตรงที่หนูผิดไป แต่ถ้าใจเราไปผูกว่ามันจะผิดอย่างเงี้ยเวลาที่หนูร้องมันก็จะเพี้ยนทุกครั้ง
อย่างเมื่อคืนจากแบบครู acting เขาให้พูดพูดทุกคืนอะ
มันเหมือนมันเหมือนเขาเรียกว่าแบบความเครียดอะ
ครู acting แบบพูดว่าพูดแบบเกี่ยวกับตัวเองพูดข้อดีแบบ
อืมอืม
แล้วสมองมันจำแต่ก็บอกพรุ่งนี้จันร้องประสานได้พรุ่งนี้ต้องร้องได้ยังไงก็ต้องร้องเพราะแต่ก็แบบพูดพูดใช่ตอนเช้าจันก็พูดพูดมาซ้อมมาซ้อมสามรอบ
อืมอืมใช่ใช่มันอย่างเงี้ย คุณครูเขามีวิธีไง ใจหนูไม่ได้เชื่อไง
ยังโอเค สามสี่รอบคือไม่แบบสามสี่รอบไอ้เราก็โอเคโอเคร้องได้ร้องได้แล้วแบบพอมาร้องจริงอย่างเงี้ย
จิตตกอีก
มันร้องไม่ได้คือแบบเหมือนซ้อมคนเดียวเออโอเคได้เลยได้เลยแบบ
ผิดอีก พอได้ยินเสียงพี่คิวด้วยใช่ไหม
โอเคอะไรเงี้ย พอเสียงพี่คิวมาปุ๊บอย่างเงี้ยแบบมันก็หลุดอ๋อเราก็อะไรถึงแต่แต่แบบในใจก็ยังคิดแบบวันนี้ต้องทำไม่ได้จันก็ซ้อมวันนี้จันซ้อมเพลงนี้ทั้งวันเลยเนอะ
งง
บอกเฮ้ยจันซ้อมทั้งวันมาตั้งแต่วันจันทร์อะอ๋อเพลงเนี้ยคือแบบจันอยากประสานให้ได้แล้วจันก็คิดว่าจันต้องประสานได้ ถ้าแบบครั้งไหนไม่ได้จันคิดหมายว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปก็ต้องได้อยู่ดีอะ
ได้ ได้เออได
มันต้องได้
้
บ้าคนเรามันจะมีอะไรที่ทำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ไหม
แต่มันก็แบบ
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ไง
บางทีแบบ บางทีแบบเหมือนไม่ได้หลายครั้งติดต่อเราก็เริ่มจิตตกแล้วก็คิดใหม่ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ดีแล้วดีแล้ว
เอาใหม่อะไรเงี้ย เมื่อคืนเมื่อคืนตอนแรกแบบอยู่ตรงนี้หนูไม่ได้ทีหนูเครียดมากเลยหนูก็ไปเดินเดินเดินพี่เมย์ก็
อืมอืม
จันอย่าเครียดอะไรเงี้ยจันก็เลยแบบ ไปไปเต้น <laughs> ไปเต้นพี่พี่พี่ เอมสอนท่าอันเนี้ยพี่แม็กจันก็ไปช่วยเนี่ยหมุนไล่หมุนไล่สักพักอ่ะเลิกคิดก็เลยซ้อมต่อแล้วพี่เมย์ก็ซ้อมให้ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรก็เลยแบบเลิกคิดไปก่อน ตอนคืนก็ไปฟังฟัง
คิวคิว
ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวเจอคิวเหรอ พี่พอขอคิวปอนแป๊บหนึ่งได้ไหมไม่นาน
ได้ค่ะ
ป่ะเพราะว่าเพลงคิวมันแค่ blocking แค่เก้า แต่ถ้าครูแต่ครูมีแต่มีท่าเต้นใช่ไหม
โอ้ยไม่ได้ blocking หรอก
แล้วเขาจะแบบแบบ mark แบบว่าต้องเดินไปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
นิดเดียว
ส่วนนิดหน่อยเพราะว่ามันแค่ blocking
พี่แม็กเต้นเสร็จแล้วเหรอ
นี่ สี่ชุดแม็กแบบสวัสดีครับ
นะครับ
ต้องมองอ่ะต้องโอ้โหสู้ๆนะเต็มที่เต็มที่ไม่อยู่ไม่อยู่ครูต้องไปสอน
ผมไม่อยู่จริงๆใช่ไหมเนี่ย
กมิกเซ่
จริงเหรอครับผมมิกา
อ๋อ
อืม
จี้
เขาตอนนี้ยังเป็นอยู่เหรอ
ยังมีอยู่ครับมิกาจี้มีอยู่แต่คนเยอะมาก
ค่ะก็ก็แบบ เออ
เข้ามาอีกแล้ว
เหรอ
ไม่มาพี่เตยสอนน้องน้องน้องทีมเก่าเขาจะมีเพลงใหม่กัน
ไม่ไม่รู้ว่าไม่ได้ออกโลกภายนอก อ๋อ
มาละมุกอะ
ที่มีผู้ชายครับ
ทีมผู้หญิงค่ะพูดได้ไหม
คิดมีไฟ
ได้ดิไม่เป็นไร
แล้วเฟยฟางแก้ว
อ๋อ
ชอบใช่ไหมน่ารัก
ชอบแต่นี้พี่แก้วสวยมากเลยอ่ะ
สวยมาก
มุกเข้าห้องน้ำมุกเข้าไม่ใช่อ๋อไม่ได้อยู่
มุก มุก
ขายาว
ในใจบ้านหรือเปล่าอยู่ใน
อืมผอมไม่ไหวแล้วหมูสวยอ่ะ
น่ารักสวยค่ะ
แบบ
เออพี่เตยอะอดมองไม่ได้
น่าจะเป็นแบบนี้มานานแล้วนะ
โอ้ยน่ารักน่ารัก
อืมน่าอิจฉาพี่เตยได้เจอด้วย
อืม ทำไมอะจะพี่เตยเจอตั้งแต่เป็นเด็กๆเรา
จันไม่เคยเจอตัวจริงเลยอ่ะ เหรอคะตอนที่เขาผมสั้นๆเลยเหรอ
อืมอืม
เหมือนเขาวาง concept ไว้อย่างนั้นปะพี่เขาถึงแต่พี่เขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เป็นผู้หญิงสิเป็นผู้หญิงแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่าไม่ไม่น้องก็บุคลิกเขาอย่างนั้นแหละแบบ
อืมแบบหญิงจ๋าเลยเนาะ แต่ไม่ใช่แบบห้าว
เป็นผู้หญิงเท่ๆไม่ไม่ถึงกับห้าวแต่ก็แบบ บ่อยๆนิดนึง
อืมเขาชอบเอาเสื้ออย่างนี้มาให้จันเหรอก็รู้
หน้าเหมือนกันเลยนะสองคนเนี่ย
จันไม่มั่นใจยัง